แต่หลายปีแล้วนะ
จ้ะ
หลายปีแล้วแหละ
ก็ปลูกประจำ
ที่ถ่ายเก็บ
เลย มันจะเม็ดใหญ่ดีนะ นี่
มี
มี
มี แต่มันไม่มี ตั้งแต่ของขึ้น ที่ของแพงตอน ปุ๋ยก็แพง
ปุ๋ยกับแพง
ครับ
มีเยอะแยะ
อ๋อ
ที่เขาไปแบ่งขายถุงละ5 บาท5 บาทน่ะ
ได้กี่หน่วย
ยังว่าหนูซื้อมาวาน
โอ้ถ้าถ่วมหัวทะเลนี่แกเอ้ย
เนาะ
แถวอื่นตายชอบว่าแกเนาะโอ้ ฉันยันฉัน
ก็มีคนติคนชมนั่นแหละมีคนไม่ชอบไง
คนที่ว่าน่ะ ก็ให้เงินเดือนเด็กก็ให้
เนาะ
แกรายได้กัน ได้ก็ส่วน
แบ่งโซนกัน
มีเจก็แบ่งโซน โดนพูด
อ๋อ
รักไม่รักก็อยู่ในใจสิ
โอ้ย เนาะ
โอ้
หลายนี่
ไม่รู้นี่เก็บมาตั้ง
อันนี้
พอวันหลังก็มาเก็บอันที่เหลือนี่ต่อไปอีกพอเก็บหมดแล้วก็เริ่มต้นไปอีกไปเรื่อยๆแบบนี้
เก็บอันที่เหลืออีกนี่ ต่อไปนู่นเรื่อยๆโอ้
เออ
เอาอะไรไม่ได้สักอย่าง มันมาไว
มันมาไว
อืม
ยิ่งแต่ลงถุงน่ะไม่ได้
เออ
ใช่ค่ะมีแต่ข่าวหนูนี่แหละ
เออ
พันพาณิชย์
พันพาณิชย์
จ้ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
60 ปี
นะ ปุ๋ย
อันนี้ปุ๋ย130
มันขึ้นไหมครับ ดีขึ้นไหมครับ
ขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เมื่อก่อนมันโลเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนโล80
อ๋อมันขึ้นเพราะอะไรครับ
ก็ฉันก็ไม่รู้มันขึ้นเพราะอะไร <laughs> แต่มันราคาดีขึ้นตอนช่วงน้ำท่วมน่ะ
อืมแต่มันก็ราคาดีอะเนาะ อ๋อ
น้ำท่วมมามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะขึ้นยาวมาเลย
ขึ้นยาวมาเลย ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่โลเท่าไหร่นะครับ
ล่าสุดพริกโล130
อ๋อถือว่าดี
ถือว่าดี ชาวสวนดีมากๆเลยตอนนี้
ครับ
จ้ะ